เหลือ ของเก่าที่เหลือเอามากินให้หมด เสียดายพี่น้องจ้า นี่ก็จะเป็นแหนมแหนมย่าง แล้วก็น้ำพริก น้ำพริกหมูสับ ผักไม่แตงกวา หนึ่งปลาว่านแหละพี่น้อง กินมาเปิดเอามากินต่อ กินอาหารเดิม ข้าวเหนียวดำเหมือนเดิม แซ่บคือเก่า น้ำพริกหมูสับ น้ำพริกหมูสับเห็นตะโดดเลยพี่น้อง เห็นบ่เบิด นี่ก็แหนม รอบที่แล้วกินดิบรอบนี้เอามาย่างแซ่บ หนังหมู เนียนๆเลย ย่างแล้วมันสิหอมเนาะ หนังมันสิหอมพี่น้องจ้า เราจะใส่ไม้เปิดบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ใส่ไม้อย่างเดียวเปิดไม้บ่ ว่านก็เริ่มเปิดเสียง ไปพากเอา แซ่บ เผ็ด แล้วแต่พี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า